โดนเงินกระแทกหน้า สาม วันเกิด ขอเงินได้เงิน ขอทองได้ทอง เลิกจนตลอดปี โชคดีตลอดไป เงินล้านพุ่งเข้าใส่ หนึ่ง คนเกิดวันพุธ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชีวิตคุณจะมีแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆเข้ามา การงานจะดีขึ้นแบบคาดไม่ถึง การเงินก็จะดีขึ้นตามไปด้วย มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ เงินเดือนจะสูงขึ้นเป็นเท่าตัว หรืออาจได้โบนัสเงินก้อน แบบที่คนไม่คาดไม่ฝัน คนค้าขายหรือคนทำธุรกิจ ออเดอร์ใหญ่จะมาไม่ขาดสาย ได้เงินกำไรจำนวนมากตลอดปี และถือเป็นจุดเริ่มต้นของความก้าวไปสู่ความสำเร็จของชีวิตคุณในอนาคต โชคลาภจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อาจได้ของมูลค่าสูง หรือเงินสดจำนวนมากๆ หากนำไปลงทุนเพิ่ม จะได้ผลตอบแทนกลับมาร้อยเท่า เตรียมตัวเตรียมใจพบกับความสุขที่จะมาเยือน ได้เลย สอง คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันนี้ที่ผ่านมาหลายปี หยุดอยู่กับความไม่เจริญความก้าวหน้าเอาเสียเลย ทำอะไรไปก็เหมือนจะล้มเหลว มีแต่หนี้สินเต็มไปหมด แต่ทว่าชะตาของคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงพลิกผันไป นับจากนี้เป็นต้นไป ยาวไปอีก ห้า ปีข้างหน้า จะมีชีวิตที่ดีอย่างคาดไม่ถึง อะไรที่เคยหวังไว้จะเริ่มเห็นผล สิ่งของมีค่าที่เคยอยากได้ จะได้มาครอบครองอย่างใจหวัง อะไรที่เคยทำไว้แย่ๆก็จะกลับมาดี ทำเงินได้มหาศาลเลยทีเดียว แถมมีเกณฑ์ที่จะได้ปลดหนี้ปลดสิน เตรียมตัวเตรียมใจรอพบกับข่าวดีอันยิ่งใหญ่ได้เลย นอกจากนี้คุณมีเกณฑ์จะได้ลาภก้อนใหญ่แบบจัดเต็ม จากตัวเลขหลักล้านภายในปีนี้อีกด้วย หากซื้อเก็บไว้บ่อยๆ รับรองว่าคุณจะได้โชคใหญ่อย่างแน่นอน และ สาม คนเกิดวันศุกร์ ท่านที่เกิดในวันนี้ค่อนข้างเหนื่อย และทรมานกับการทำงานอย่างมาก ในช่วงที่ผ่านมา การเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง หาเท่าไหร่ก็ใช้ไม่เคยพอ แบบเรียกได้ว่าจนแทบขาดใจกันเลยทีเดียว แต่ชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปจากนี้ จะพบแต่สิ่งดีๆ เงินทองจะไหลมาเทมา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หากคิดว่าจะทำอะไรให้ลงมือทำในช่วงปีนี้ได้เลย จะทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองมั่นคง ร่ำรวย จากคนไม่มีเก็บก็จะมีเหลือล้น เตรียมตัวเปิดบัญชีใหม่ แถมยังมีเกณฑ์ได้ลาภจากการเสี่ยงโชคจากตัวเลขมงคล แบบต่อเนื่อง หลายงวดติดอีกด้วย ห้า ปีหลังจากนี้เป็นช่วงเวลาของคุณอย่างแท้จริง ไม่เชื่อ ไม่ลบหลู่ รู้เชื่อ ไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ